ความกลัว ความกลัวทำให้เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ความกลัวเนี่ยมาจากอะไร กลัวไม่สมบูรณ์แบบ กลัวไม่สวย กลัวเพื่อนล้อ โอ้ยสารพัดกลัว จะมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งเช่น ทำไมเด็กที่เกเนี่ย มักจะได้ดีเสมอๆ เพราะเด็กที่เกเส่วนใหญ่เขามีความกล้า ถ้าตอนเรียนหนังสือถ้าคนไหนอยู่เด็กหลังห้องคนไหนเกเกพูดเก่งๆไอ้พวกนี้มีแฟนสวยนะ <laughs> เพราะมันกล้าจีบ คนที่แบบว่าไม่ค่อยพูด คนที่กลัวๆ พวกนี้จะมีแฟนไม่สวยหรอกเพราะมันมีกล้า
แล้วตอนนั้นคนที่เขาเกเรเนี่ยเขามาจีบครูไหมคะ
เฮ้ยมีโอ้ยครูก็สวยพอครู <laughs> ปกติอ่ะไม่ค่อยโดนจีบหรอก มีแต่ไปจีบเขาแฟนหล่อทุกคน <laughs> ขายขนมจีบเก่ง โอ้ยหยอดไปทั่ว โอ้ที่ได้มาที่อยู่ที่บ้านนี่ฝีมือล้วนๆที่ได้มา ไม่ใช่โชคช่วยนะ โอ้หยอดกว่าเขาจะยอมนะ กล้าคิด กล้าออกนอกกรอบ กล้าทำ และมันกล้าพูด กล้าเข้าหาคนแหมหลายกล้าแล้วใช่ไหมเอเวจริงเนี่ยคุณกล้าอะไรบ้าง ถามคุณก่อน กล้าเปลี่ยนแปลงไหมลุกมา ลุกมากล้าตอนนี้ได้เลย เราจะได้มีแฟนสวย <laughs>